ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็มีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่จะช่วยให้มือถือช้ามือถืออืดมือถือรวนนะครับให้มันเร็วขึ้นให้มันหายช้าหายอืดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆ หยิบมือถือขึ้นมานะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับการตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับพอกดเข้ามาที่การตั้งค่าเสร็จใช่ไหมครับเพื่อนๆก็มาที่ คำว่าแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับที่แอปพลิเคชันนะครับ บางคนก็จะมีแอปขึ้นมาเลยนะครับถ้าเป็น Android ต่ำๆหน่อยนะครับจะมีแอปขึ้นมาเลยนะครับแต่ถ้าเป็น Android รุ่นใหม่นะครับต้องเข้ามาที่คำว่า แอปอีกทีนะครับกดเข้าไปที่แอปนะครับ แล้วเพื่อนๆไปหาคำว่าการตั้งค่านะครับก็คือแอปการตั้งค่านั่นเองนะครับ กดเข้าไปเนี่ยครับที่แอปการตั้งค่านะครับ พอกดเข้ามาที่แอปการตั้งค่าเสร็จใช่ไหมครับเพื่อนๆก็มาที่ ที่เก็บข้อมูลนะครับที่เก็บข้อมูล กดเข้าไปนะครับที่ที่เก็บข้อมูลนะครับ พอกดเข้ามาที่ที่เก็บข้อมูลเสร็จปุ๊บนะครับนายช่างจนให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ล้าง cache นะครับตอนนี้ไฟล์ cache มันจะมีอยู่ประมาณ สิบแปดจุดสี่สาม นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับก็คือการใช้งานแต่ละครั้งนะครับเมื่อไหร่ที่เราใช้ไปนานๆนะครับไฟล์ cache ทุกแอปพลิเคชันนะครับนายช่างจนย้ำนะครับทุกแอปพลิเคชันจะมารวมอยู่ตรงนี้นะครับก็คือไฟล์ cache ทั้งหมดนั่นเองนะครับเราไม่ต้องไป ดูแต่ละแอปนะครับไม่ต้องไปล้างแต่ละแอปนะครับอันนี้ก็คือล้างรวมทั้งหมดนะครับรวมทั้งหมดทุกแอปในเครื่องของเรานั่นเองนะครับก็คือไฟล์ cache ไฟล์ขยะที่มากับการใช้แอปพลิเคชันนั่นเองนะครับการเล่นเกมการดาวน์โหลดโน่นโหลดนี่นะครับไฟล์ cache พวกนั้นจะสะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับการล้างแบบนี้นะครับนายช่างจนแนะนำนะครับนายช่างจนแนะนำให้เรา ล้างอาทิตย์หนึ่งล้างครั้งหนึ่งก็ได้นะครับแล้วไม่งั้นก็สองอาทิตย์นะครับเราก็แวะแวะมามาล้างมันนะครับช่วยให้มือถือ ลื่นขึ้นนะครับไม่หนักไม่อืดไม่รวนเพราะว่า cache เยอะเกินไปไฟล์ขยะเยอะเกินไปนั่นเองนะครับ พอเพื่อนๆมาที่หน้านี้เสร็จให้เพื่อนๆกดที่ล้าง cache ได้เลยนะครับเพื่อนๆลองสังเกตนะครับไฟล์ cache มันก็จะหายไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะกดล้าง cache นะครับปุ๊บอ่าโอเคนะครับไฟล์ cache เหลือศูนย์แล้วนะครับแค่นี้นะครับ เพื่อนๆก็แวะเวียนเข้ามากดล้างให้มือถือของเรานะครับมือถือของเราก็จะใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็คลิปนี้นะครับก็เป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนายช่างจนหยิบมาฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถทำเองได้นะครับ ช่วยให้มือถือของเราไม่หนักไม่ช้านะครับ การหนักการช้าเป็นเพราะไฟล์ cache มันเยอะเกินไปนั่นเองนะครับ เราก็มาล้างมันซะนะครับ ช่วยให้มือถือของเราลื่นขึ้นนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ คลิปต่อไปนะครับนายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ การแก้ไขโทรศัพท์มือถือที่เราสามารถทำเองได้นะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็สวัสดีครับ